ดีจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิหมกปลาจ้า หมกปลามากินนำกันเด้อจ้า หมกปลาดุกจ้า นี่เฮ็ดล้างเรียบร้อยแล้ว ล้างให้เรียบร้อยทุกอย่างแล้ว อันนี้ข้าวเบียร์เด้อจ้า ข้าวเหนียวเอามาแช่ละจ้า แล้วก็ปั้น ปั้นแล้วก็เอาใส่ลงไป ใส่หลายมันก็สิเหนียวเหนียวเด้อจ้า มักเหนียวเหนียว เวลามันสุกแล้วมันสิเหนียวเหนียว หมกปลาแบบบ้านๆ บ้านเฮาเด้อนี่จ้า อันนี้ เอาพริกไปใส่เนาะบ้านนี้ โอ้ย พริกไปใส่ละ โอ้ นี่พริก อันนี้พริก อันนี้พริก กระเทียม หอม อันนี้หอมแดง หอมแดงหัวนะจ๊ะ แล้วก็ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ปั่นแล้วเรียบร้อย ปรุงลงไปใส่ด้วยกันอีกเลยจ้ะ คันเฮามักกินเผ็ดๆ แหน่จักหน่อย แม่นบ่จ้ะ ก็เอาพริกหน่วยใส่นำ อันนี้ชูรส ใส่ชูรสลงไป ใส่ประมาณ 2 ช้อน ชูรส น้ำปลา น้ำปลา น้ำปลาแล้วก็รสดี ใส่รสดีนำด้วยจ้ะ ใส่รสดี เค็มบ่ บ่เค็มหรอกเนาะ แล้วก็ใส่น้ำปลาแดกพร้อมด้วยจ้ะ น้ำปลาร้า เค็มบ่ จ้ะ ก็คนจ้ะ คน คนให้มันเข้ากัน ผักชีบ่มีพี่น้องเอ้ย ขาดผักชีบ่ได้แท้ ขาดผักชีอย่างเดียว ผักชี ผักอีตู่ โอ้ ผักอีตู่นี่ ก็พี่น้อง ผักอีตู่ลืม โอ้ยลืมผักอีตู่พี่น้อง เด็ดใส่โลดเนาะ เฮ็ดง่ายๆแบบบ้านๆเฮานะจ้า ผู้ใดบอกมันลืม ขาดผักอีตู่ขาดอัน ผักชีบ้านเฮาน่ะ มันก็สิบ่แซ่บเด้อจ้า พี่น้องว่าสิเผ็ดบ่ ลืมผักลืมแหน่ลืมผักชี แล้วก็สิเอาไปอันห่อใบตองเลยจ้ะ ปลาก็ล้างมาอย่างดีแล้ว ล้างเมียกล้างนั่นมันออก ล้าง เกลือแล้วแล้วก็ เอาแป้งมันล้างพร้อมเลยจ้ะจั่งสิบ่คาว นี่เอามาหมกใบตองจ้ะ หมกแบบผู้เฒ่าอยู่บ้านนอกเขามาเฮ็ดเนาะ แล้วก็สิเอาไป หมกได้จ้ะ สิเอาไปหมกบัดนี้